วันนี้ผมมีเมนูพิเศษเมนูที่ขึ้นภัตตาคารมานำเสนอ นั่นก็คือน้ำพริกนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็เริ่มต้นด้วยการจีพริกจีหอมจีกระเทียม ผมก็ใช้พริกกระเทียมเสียบด้วยไม้ลูกชิ้นครับ ตอนนี้ถ่านรู้สึกว่าจะแรงไปนิดนึงนะครับ ต้องคอยพลิกหอมบ่อยๆหน่อย หอมลูกใหญ่มันไม่ไม่สุกง่ายหรอก แต่พริกนะสิลูกเล็กๆเนี่ยมันจะไหม้ก่อนสุก <laughs> นี่กระเทียมเสียบไม้ครับ เอาหนึ่งไม้ครับหนึ่งกระเทียม แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหนึ่งไม้ หอม หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกหอมห้าลูก หอมแขกนะครับ ตอนนี้หอมไทยแพง ต้องใช้หอมแขกแล้ว แล้วผมก็ได้ซื้อพริกหยวกอ่าพริกหยวกพริกพริกพริกหยวกเขียวอะอ่า มาหนึ่งถุงยี่สิบบาท ก็เอามาเสียบไม้สักสองไม้ครับ เพื่อจะได้เอามาทำน้ำพริก เสร็จเป็นหนึ่งไม้แล้ว ไม้ที่สองกำลังเสียบต่อครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพริกหอมกระเทียม ผมว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งรู้ไหม ขาดมะเขือเทศ <laughs> เราทำตามมีตามเกิดนะครับ เรามีอะไรเราก็ใช้แบบนั้น อาหารอย่างนี้เขาเรียกว่าอาหารภัตตาคาร การทำอาหารไทยเราเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กิน กี่พริกกี่หอมกี่กระเทียมตำพริกน้ำปลาร้า จะอร่อยเปล่าไม่รู้ มาชมกันต่อนะครับอ่าพริกหอมกระเทียมก็เริ่ม ร้อนละอุแล้ว นี่ ใช้ได้ยังเฮ้โอ้ยฝั่งนี้ยังยังไม่สุกฝั่งนี้ยังไม่สุกต้องให้มันแห้มๆทั้งสองฝั่งนะครับ สูตรใดสูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา ผมเปิด YouTube ดูครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมจะดูทำเป็นนะผมเป็นผู้บริโภคอย่างเดียววันนี้แหละทำเป็นครั้งแรกไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ ลองติดตามดูนะครับเพื่อนๆ เสร็จนี่ ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วครับ ผมรู้สึกว่าจะกระเทียมมันเม็ดเล็กนะ สุกง่ายสุกเร็ว อ่า แล้วก็พริกก็น่าจะสุกหมดแล้ว พริกชี้ฟ้า ตามด้วยหัวหอมแขก ว่าเราใส่ก่อนเขาก็น่าจะสุกแล้วครับ คีบออกเลย วันนี้เชฟกระทะพังมาทำแจ่วพริก <laughs> ภาษาพื้นบ้านของคนทางเอ่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาเรียกว่าป่นนะป่น แต่บ้านผมเรียกว่าน้ำพริก <laughs> น้ำพริกภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรพริกหนุ่มเหรอเออภาคเหนือเขาเรียกว่าพริกหนุ่ม บ้านผมเรียกว่าพริก <laughs> ตำน้ำพริกเออบางคนก็ใส่ปลาทูด้วย แต่ผมไม่ใส่นะครับ
ปลาสลิดไปเลยนะ
คืออาหารพื้นบ้านเราแล้วแต่จะมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าตามมีตามเกิดครับ
ปลา
มีอะไรก็ใส่อันนั้นอร่อยเท่าที่มี
ปลาสลิดมันเป็นปลาแต่อันนี้ที่ไม่สลิด
กินเท่าที่มีอะไรเงี้ย ก็จะใช้ได้เลยนะครับ
ไอ้นี่ชื่อไอ้สลิด
พอกี่เริ่มสุกดีแล้วเราก็เริ่มทยอยการแกะนะครับอันที่ยากที่สุดผมว่าแกะเปลือกพริกนี่แหละ
พริกลอกคราบ พริกลอกคราบ
เพราะพริกมันลูกเล็ก ถ้าลูกใหญ่ๆเคืองๆหน่อยก็คงจะแกะง่ายหรอก พวกนี้ต้องเหมือนเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะ ค่อยๆแกะใจเย็นๆถ้ารีบนี้ไม่ได้กินหรอก
แมวกิ่งหรือเปล่าดูดิ ละลายดิ พริก
<laughs> ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่างานยากยากที่สุดตรงแกะเปลือกนี่แหละ เราต้องเอาส่วนที่ดำๆที่ไหม้ไฟเนี่ยออกให้หมด อันอื่นอาจจะมีติดไว้มั่งได้ แต่อย่าให้มีส่วนที่ดำ น้ำพริกเรามันจะดำไปด้วย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโขลกครับ เอาหอมกระเทียมก่อนเลยครับ โขลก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 โอ้ยใจจะขาด <laughs> เรียบร้อยแล้วก็เราก็ใช้ไอ้มะขามเปียกครับ มะขามเปียกปีนี้แพงมากๆ ผมซื้อมาเนี่ยสิบห้าบาท มีสามฝัก ตกฝักละห้าบาท โอ้โห แพงกว่ามะขามหวานนี่ค่ะ <laughs> ต่อไปเลิกกินแล้ว อืม เลิกกินแล้วกินไอ้มะนาวดีกว่ามะนาวถูกกว่า เอาโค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 ให้ละเอียดเลย ละเอียดหรือยังละเอียดหรือยัง ตามด้วยพริกชี้ฟ้าและก็พริกหยวกนะครับ เทลงไปพร้อมกันหมดเลย มันไม่ใช่เรื่องยากหรอก เพราะเราเคยทานเรารู้จักรสชาติอยู่นะครับ เราแค่โขลกให้ละเอียดและทำตามระบบที่เขา บอกมาแค่นั้นเอง
นะให้เสียงเข้าไปนะ
พริกชี้ฟ้าและพริกหยวกก็เรียบร้อยแล้วละเอียดเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเริ่มเป็นการปรุง ใส่ความอร่อยลงไปครับนี่ผงอร่อยผงอร่อยที่เรียกว่าผงนัว ชูรสนั่นเอง ตามด้วยน้ำปลาครับหรือซอน้ำปลาซอซอแปลว่าเค็มนะ ที่ขาดไม่ได้เลยใครนี่น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าเองใส่นิดหน่อยครับเออใส่มากไม่ดีเปลือง เสียดายตังค์ <laughs> นี่แล้วก็โขลกให้เข้ากันแค่นี้ก็เรียบร้อยครับอืม ผมก็ได้ทำการย่างหมู ปิ้งหมูปิ้งหมูอย่างนี้เขาเรียกปิ้งเนาะ เอาหมูแดดเดียวนั่นแหละเราไม่ทำการทอดเรามาปิ้งแทน เสียบไม้แล้วพลิกซ้ายพลิกขวา ผักต้มก็ใส่หม้อวางบนตะแกรง แล้วก็สุกพร้อมๆกันนี่ถ้าเราอยากให้น้ำไอ้พริกเรามีมีมีแบบว่าให้มีน้ำแฉะๆผมก็ใช้น้ำต้มผักเนี่ยใส่ ทำทุกอย่างให้มีประโยชน์ที่สุดครับ แล้วก็ตักน้ำพริกออกมาอู้ยน่ากินชิมดูแล้วรสชาติพอดิบพอดีเลย ผมได้ต้มกระเจี๊ยบกับมะเขือนะแล้วผมก็มีแตงแล้วก็ถั่วฝักยาวอยู่ในบ้านอันนั้นไม่ต้องต้ม กระเจี๊ยบเราก็ต้มไม่ให้ต้องเละมากเอาแค่พอกรอบๆน้ำต้มผักเราก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งหยุมมือ <laughs> เขาเรียกว่าใส่ไปนิดหน่อยเออไม่ใช่หนึ่งหยุมมือมันจะไทยจัดไป <laughs> นี่หมูปิ้งเราก็น่าโคตรน่าทานนะโคตรน่าทานมาก ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทานเองหรอกหมูปิ้งเนี่ยเอาไว้ให้เด็กๆทาน เพราะเราจนโตแล้วเราทานน้ำพริกกับผักได้แต่เด็กๆนะสิเขากำลังเจริญเติบโตต้องมีไข่ด้วยไข่นี้ก็ต้มให้ให้ให้เด็กๆนั่นแหละเออให้คุณพี่หนึ่งลูกให้คุณน้องหนึ่งลูกครับพ่อก็กินแต่น้ำพริกกับผักก็แล้วกันนะ จะบอกให้ <laughs> น่าทานมากเลยครับ อ่ะสวัสดี